บริษัทเนี่ย บางครั้งก็ไม่ได้จ่ายเป็นเงินเดือน จะจ่ายเป็นคูปองแทนเงินเดือนให้พนักงานซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือของกินแทนการจ่ายเงินเดือนในช่วงที่ผ่านมามีเคสนี้ด้วยครับผมตรงนี้ช่วยไม่ได้เลยครับเราทุกคนอยู่แล้วว่าเราเดินทางเนี่ยเราต้องใช้เงินไม่ได้ใช้คูปองเราจ่ายค่าบ้านเราก็ใช้เงินไม่ได้ใช้คูปองเราจ่ายค่าเทอมลูกเราก็ต้องใช้เงินไม่ได้ใช้คูปองเราไม่หวังที่จะได้ใช้คูปองแต่เราหวังเงินที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเรามีคนที่ดูแลอยู่ด้านหลังในพ่อแม่ที่เราอายุมากขึ้นอย่างผมอายุเนี่ย50แล้วพ่อแม่ผมก็อายุมากทุกคนก็เหมือนกันไม่มีใครอยากให้พ่อแม่เราลำบากหรอกให้มาคิดว่าอุ๊ยลูกลำบากแล้วให้เขามากังวลแต่ละคนพ่อแม่เราก็70เราก็ต้องเลี้ยงดู อย่างผมเองเนี่ยหนักนะครับหนักจริงๆบางครั้งเนี่ยบริษัทไม่ได้จ่ายเงินค่าบ้านจนมีโนติสจากธนาคารมาว่าให้ไปจ่ายก็มีการพูดคุยกว่าจะรู้เรื่องกว่าจะไปจ่ายก็เกือบจะ3 เดือนมันก็ไม่ได้ครั้งเดียวในตัวผมเองสุดท้ายแล้วก็ยังต้องประนอมหนี้ธนาคารดีธนาคารโชคดีที่ธนาคารเมตตาให้ประนอมหนี้ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกจะเป็นครั้งที่2ได้เห็นว่าทุกคนเนี่ยเดือดร้อนกันจริงๆบางคนเนี่ยบ้านเนี่ยจะถูกบังคับกลุ่มบังคับคดีขายก็มีตอนนี้มีแล้วครับเราจึงเรียกร้องให้บริษัทช่วยเหลือในยามที่บริษัทลำบากอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับเราทุกคนช่วยเหลือจริงๆแต่การที่ประกาศเพียง2 วันเนี่ยมันไม่ไหว